วันนี้เรามีวิธีทอดซี่โครงหมูแบบง่ายๆ ทอดออกมาสีเหลืองทองสวยกรอบนอกนุ่มในที่สำคัญทอดง่ายไม่ติดกระทะ ด้วยวิธีนี้ครับผม วิธีปรุงเครื่องปรุงอย่างไรให้ออกมารสชาติกลมกล่อมเข้มข้นน่าทาน เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับผมง่ายมากๆเลยครับ วันนี้เราใช้เป็นกระดูกซี่โครงหมูหนึ่งกิโลกรัมนะครับนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนครับ จากนั้นเราก็จะมาหมักเครื่องปรุงกันครับ เครื่องปรุงก็จะมีเป็นผงปรุงรสนะครับ ประมาณสองช้อนชาครับ ต่อไปก็เป็นพริกไทยผงครับหนึ่งช้อนชา เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ อีกประมาณสองช้อนครับ ซอสฝาเขียวครับ อีกสองช้อนเหมือนกันครับ น้ำมันพืชครับ อีกสองช้อนครับ ใส่ลงไปเนี่ยเพื่อให้กระดูกซี่โครงหมูของเราเนี่ยมีความนุ่มขึ้นนะครับผม ถ้าใส่ลงไปแล้วจะนุ่มมากๆเลยนะครับ จากนั้นก็ลงมือนวดผสมคลุกเคล้าเครื่องปรุงนะครับ กับซี่โครงหมูของเราเนี่ยนวดให้เข้ากันเลยนะครับ ยิ่งนวดนานเท่าไหร่ยิ่งจะทำให้รสชาติเนี่ยเข้มข้นขึ้น แล้วก็ทำให้หมูนุ่มขึ้นด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ จากนั้นครับก็มาเตรียมน้ำมันทอดกันเลยครับผม น้ำมันเนี่ยเราใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ น้ำมันใช้ค่อนข้างเยอะสักหน่อยนะครับผม ถ้าเราทอดเยอะนะครับ ถ้าเราทอดน้อยนี่ก็ใส่น้อยได้ครับ รอให้น้ำมันร้อนครับ เราก็ใส่สิ่งนี้ลงไปเลยครับ ผมก็เป็นแป้งทอดกรอบหนึ่งช้อนนะครับผม ใส่ตอนที่น้ำมันร้อนนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากับน้ำมันให้ดีนะครับ ใส่แป้งลงไปในน้ำมันแบบนี้ก็จะทำให้เราทอดง่ายขึ้นมากๆครับ จะทำให้ไม่ติดกระทะเวลาทอดแล้วก็ออกมาสีเหลืองทองน่าทานเลยครับ พอแป้งละลายเข้ากับน้ำมันดีแล้ว จากนั้นเราก็นำซี่โครงหมูที่เราหมักเอาไว้ลงทอดเลยครับ ผมจะใส่ลงไปทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งกิโลกรัม ลองดูนะครับว่าทอดทีครั้งละเยอะๆแบบนี้นะครับ จะติดกระทะไหมนะครับ เนี่ยครับ ดูท่าทางแล้วก็จะไม่ติดกระทะนะครับ ผมทอดง่ายมากๆเลยนะครับผมก็เกลี่ยให้เสมอกันนะครับ เวลาทอดเนี่ยเราก็ค่อยๆกลับไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับผม ใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาทอดเนี่ยไม่ติดกระทะเลยนะครับ ทอดผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ซี่โครงหมูของเราก็เริ่มเหลืองแล้วครับ เหลืองสวยน่าทานเลยครับ ถ้าเราชอบแบบว่าออก นุ่มๆนะครับ นุ่มมากๆเนี่ยก็ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบว่าเหลืองอีกนิดนึงก็ทอดต่ออีกสักหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ผมว่าประมาณนี้กำลังสวยเลยนะครับผม ด้านนอกเนี่ยก็จะมีแป้งเกาะนิดหน่อยนะครับ เหลืองๆทองสวยกรอบนะครับ ด้านในก็ยังคง เนื้อยังนุ่มอยู่นะครับผม เนี่ยครับ วันนี้เราเลือกซี่โครงหมูสวยมากด้วยนะครับ เนื้อเต็มดีนะครับ เวลาเลือกซี่โครงหมูก็สำคัญนะครับ เลือกแบบว่าเนื้อแน่นๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเหลืองตามต้องการแล้วครับ ก็ตักขึ้นมาได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วครับ เอาละครับ สีเหลืองทองสวยน่าทานมากๆเลยนะครับผม กระดูกซี่โครงหมูทอดนะครับ แบบว่าด้านนอกเนี่ยมีความกรอบของแป้งนิดๆนะครับ แล้วก็เนื้อในของเนื้อหมูเนี่ยก็จะมีความนุ่มนะครับ ไม่แข็งกระด้าง สูตรนี้นุ่มอร่อยรสชาติเนี่ยเข้มข้นแน่นอนนะครับ วิธีทอดทอดอย่างไรไม่ให้ติดกระทะก็ใส่แป้งลงไปด้วยเวลาทอดนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ ผมไม่ติดกระทะทอดง่ายมากๆนะครับผม ใครชอบวิธีนี้ก็ลองไปทำทานกันนะครับ วันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ